สนับสนุนโดย ฮอตต้าน้ำขิง ดื่มโล่ง ผลิตจากขิงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน
ไอ อาร์ พี ซี ทุ่มเทเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อคุณภาพชีวิตและอนาคตที่สดใสของทุกๆคน
จีนเรียกว่า丝绸之路丝绸之路丝แปลว่าไหมโฉแปลว่าแพรจือลู่แปลว่าเส้นทาง
ความรู้สึกมันความอิสระ ของมนุษย์ในการที่จะพยายามทำอะไรต่อมีอะไร นะภายใต้ความยากลำบากนะ ดันด้นที่จะไปให้ถึงให้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นเพราะ เอ่อเพราะเรื่องประโยชน์ส่วนตัวก็ตามในทางการค้านะ หรือเพราะในแง่ของการเผยแผ่ด้านศาสนาก็ตาม หรือเจตจำนงของการที่จะ มีเป้าหมายเพื่อจะให้บรรลุให้ได้นะมันเป็นเส้นทางที่ยาวไกล ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ในยุคโบราณเนี่ยก็พยายามบอกกับเรา ที่จริงเขาไม่ได้บอกกับเราหรอกแต่เราเราก็ เอาเขามาเป็นตัวอย่างนะเป็นอุทาหรณ์ว่าเขาคล้ายๆกับบอกกับเราว่าเขาก็ได้ทำอะไรกันมาเยอะทีเดียว
มนุษย์เราเนี่ยด้วยศรัทธา นะครับก็คือมนุษย์เราจะมีความบ้า บ้าศรัทธา บ้าอุดมการณ์บ้าลัทธิใช่ไหมฮะ เออแหมไม่อยากจะพูดเลยทุกวันนี้บ้าถึงขนาดว่า คุณดึงชนวนแล้วก็ตัวเองแหลกแล้วคุณก็ทำได้ใช่ไหมครับคุณบ้าถึงขนาดเนี้ยชีวิตคุณไม่คิดแล้วไงแล้วคุณคิดกับสมหาอะไรกับทางแค่นี้ เป็นพลังของมนุษย์ซึ่งมีอยู่ในทุกตัวคนแต่เราจะดึงออกมาใช้ อย่างทางบวกหรือทางลบเท่านั้นเอง
เส้นทางโบราณทั้งหลายเนี่ยที่มนุษย์ มนุษย์ตั้งแต่ยุคไหนก็ไม่ทราบที่เขา สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ นะฮะ ซึ่งถ้าเส้นทางสายไหมเราเห็นว่ามันมีการสวนทางกันอยู่ ด้านหนึ่งเราคงนึกถึงเรื่องของพาณิชย์การค้าสินค้าทั้งหลายด้านหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของอารยธรรมของที่มันมีอยู่กับของที่เข้ามาเนี่ยมันก็ก็ก็ มันปรากฏร่องรอยของ ของการแลกเปลี่ยนการต่อสู้การทดแทนกันเนี่ยอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นการร่วมมือกันด้วยซ้ำกันไปในที่มันคลี่คลายมาถึงปัจจุบัน
คำว่า globalization นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นยุคนี้นะ มันเกิดตั้งแต่สมัยเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว เกิด globalization globalization น่ะ เกิดการมีการ mix การ blend การมีการผสมผสานระหว่างอารยธรรม ระหว่างศาสนา ระหว่างปรัชญา ระหว่างความคิดต่างๆนานาของสองสามโลกมาเจอกันแล้ว globalization แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่า globalization มันมันไปไกลกว่านั้นแล้ว เพราะฉะนั้นจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆเลย พระเจ้าอเล็กซานเดอร์บุกมาที่อินเดีย กับพระเจ้าเจงกิสข่านบุกไปเป็นการบุกการทหาร บุกและทำลายสิ้นหมดเลย พระเจ้าเจงกิสข่านเนี่ยเดินเป็นสองเท่าของอเล็กซานเดอร์ แต่การเดินแบบนั้นเนี่ยเป็นการทำลายล้างหมดเลย แต่ในการเส้นทางนี้เป็นเคยทำลายล้างมาแล้ว แต่เส้นทางนี้ก็สร้างอะไรขึ้นมาเยอะมาก สร้างความเข้าใจ สร้างสีสันให้วัฒนธรรม สร้างเศรษฐกิจพื้นฐานขึ้นมาละ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น globalization ยุคสอง ปัจจุบันนี้คือยุคสอง ยุคนั้นคือยุคหนึ่ง ขนลุก ยืนตรงนั้นขนลุก
กลุ่มคนไทยของ ประเทศเรานี่ยังสนใจน้อยมากๆ มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่ชอบมี record มีการจดบันทึกข้อมูลต่างๆที่ผมเล่าไป แต่ว่าจำนวนที่จดนี่น้อยมาก ประมาณ อาจจะสักสองร้อยสามร้อยคนเจอแค่คนเดียว สำหรับเส้นทางสายไหมนี่ผมคิดว่าสำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับ ผมอยากให้ไป ถ้าท่านมีโอกาส ก็คิดว่า เป็นเส้นทางที่มี คุณค่าทางการศึกษา อย่างมาก
คือในยุคนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาก ฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะมองข้าม ความมหัศจรรย์ นะฮะแต่ว่าคนโบราณเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเรานั่งดีๆเรามาสังเกตดูรูปทรงของภูมิประเทศเนี่ยมันก็มีความพิเศษของมันอยู่ มีความที่มันไม่ทุรกันดารจนเกินไป แล้วมนุษย์ก็พยายามใช้ความสะดวกตรงนั้นเนี่ยในการติดต่อ ซึ่งซึ่งผมว่าพลังงานตรงนั้นเยอะ ตัวธรรมชาติของเส้นทางนี้เนี่ยดู ดูนุ่มนวล ดู เป็นทางที่เดินไปแล้ว มัน มันนำไปสู่อะไรดีๆบางอย่างอยู่